สาส์นแห่งพลังงานศักดิ์สิทธิ์ 9 กันยายน 2554 เรื่อง โลกสมบูรณ์ แต่มนุษย์ขาดแคลน โลกนี้สมบูรณ์ แต่ทำไมมนุษย์จึงขาดแคลน เราต่างจมอยู่กับความหวาดกลัว สิ้นหวัง ความขาดแคลนสารพัดจากการใช้ชีวิต ความทุกข์ ความวิตกกังวล เป็นวังวนของการใช้ชีวิต ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า เหมือนตกนรกทั้งเป็น เป็นความยากเย็นที่จะหลุดออกจากความจำเป็นของชีวิตได้ เราต่างสร้างกรงขังตัวเอง จากความจำเป็นชั่วคราว น่าเศร้า ที่เรามองไม่เห็น และไม่ได้มองความสวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ที่โลกมอบให้เราแม้แต่น้อย เราต่างหลงเชื่อ หลงคิดไปเองว่า โลกนี้โหดร้าย ขาดแคลน ไม่เพียงพอ มีไม่มากพอที่จะเหลือมาให้เรา ดวงตาเราแสนสั้น ฝ้าฟาง คับแคบ เกินกว่าจะมองเห็นความจริงของโลกอันงดงาม และพรั่งพร้อมนี้ได้ การหมุนไปของโลก คือโอกาสของทุกสรรพชีวิต แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ มอบความหวัง ความอบอุ่น และพลังงานมหาศาลให้กับโลก ให้ทุกชีวิตได้เริ่มต้น ดื่มกินของอร่อยลิ้น เชยชมความงดงาม ของสรรพสิ่งของโลกมานานนับล้านล้านปี แต่มนุษย์ก็ยังไม่เข้าใจ สิ่งที่โลกมอบให้อยู่ดี หัวใจมนุษย์เต็มไปด้วยความขาดแคลน สิ้นหวัง กังวล ต่อสู้ดิ้นรนไปด้วยความยากไร้ ขัดสน เจ็บปวดรวดร้าว ทรมานจิตใจไม่จบสิ้น สุดท้ายก็จบชีวิตลงอย่างเดียวดาย โหยหา สิ้นหวัง ไร้ซึ่งคุณค่าแห่งชีวิต เวลาที่มีอยู่ว่างเปล่า และโหดร้ายสำหรับการมีชีวิต ความทุกข์กัดกินชีวิต จนไม่เหลือช่องว่าง ให้มองเห็นความงดงามของโลก มนุษย์ไร้เดียงสา อ่อนต่อโลก โง่เขลาเบาปัญญา อ่อนแอทางจิตวิญญาณ จึงถูกสังคมโลกกลืนกินได้ง่าย การวิ่งไปตามกระแสความต้องการของสังคมโลกมนุษย์ เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ กฎระเบียบข้อบังคับ ข้อกำหนดต่างๆ มนุษย์สร้างมันขึ้นมาเพื่อคุมขัง หน่วงเหนี่ยว ฉุดรั้งมนุษย์เอาไว้เอง ถูกผิด ชอบไม่ชอบ พอใจไม่พอใจ คือหนทางที่คับแคบ ตีบตัน และบีบบังคับ ทำให้มนุษย์เอาตัวรอดได้ยากลำบาก การติดอยู่กับข้อกำหนดตามความเข้าใจ ตามความคิดเห็นของคนอื่นตลอดเวลา ทำให้เราค้นหาความจริงได้ยากมากขึ้น เพราะข้อกำหนดจะดึงเราเข้าหามันตลอดเวลา กลายเป็นกับดักชีวิต อิสรภาพจากข้อกำหนด เป็นสิ่งที่เราต้องคิด และต้องการมันมากที่สุดในขณะนี้ ความรู้ของคนอื่นเป็นเพียงแนวทาง ความรู้ที่เกิดกับตัวเอง คือความรู้แท้ๆของเรา ในช่วงแรก เราอาจอาศัยความรู้ของผู้อื่น เป็นแนวทางสักระยะหนึ่ง จากนั้น เราต้องสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาเอง ต้องเป็นความรู้จริงๆของตนเอง บอกและสอนตัวเอง ให้มีวิถีชีวิตแบบตัวเองให้ได้ แล้วพาตัวเองไปสู่เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ เลิกจมอยู่กับความทุกข์ ความไม่รู้ ต้องเฉลียวฉลาด มองทุกอย่างอย่างเข้าใจมันจริงๆ ศึกษาหาความรู้ ทดลอง ลงมือทำ ประสบการณ์อย่างหนึ่ง จะนำไปสู่ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งไปเรื่อยๆ จนพบความรู้ของตัวเอง จงมีเวลาสำหรับการสำนึกบุญคุณโลก และผู้คนที่เป็นแบบอย่าง เป็นกำลังใจ และคอยช่วยเหลือเรามาตลอดเวลาที่เราเกิดมาบนโลก ในขณะที่เรารู้สึกขอบคุณ พลังงานดีๆจะแทรกเข้าสู่ความรู้สึก จิตใจ ทำให้ร่างกายและจิตใจสงบสุข สิ่งดีๆต่างๆ จะทยอยเข้าสู่ชีวิตง่ายขึ้น อย่าให้จิตวิญญาณเปรอะเปื้อน ชำรุดเสียหายไปกับกฎกติกาของสังคม และอย่ากังวลในสิ่งที่ทำดีแล้ว เพราะอาจมีหรือไม่มีใครเลย ที่เข้าใจความหมายที่แท้จริง ที่แอบแฝงอยู่ในความตั้งใจของเรา จงวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าให้มอบความรัก ความกล้าหาญ เด็ดเดี่ยว เป็นอาวุธปกป้อง คุ้มครองให้เข้มแข็ง กล้าหาญพอจะลุกขึ้นเดินไปจากความเคยชินเดิมๆ สู่อิสรภาพ มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม มนุษย์แย่งชิงทุกอย่างไปสู่ความว่างเปล่าทั้งสิ้น ทรัพย์สินเงินทองเป็นของสมมุติขึ้นมา เพื่อการแลกเปลี่ยนเท่านั้น สมบัติที่แท้จริง คือจิตวิญญาณที่ไม่แม้สักครั้ง ที่กินหรือใช้ของของโลก จิตวิญญาณของมนุษย์มาเพื่อเรียนรู้ ค้นหาความจริงของการมีชีวิต เพื่อขอบคุณและขอบคุณเท่านั้น จิตวิญญาณใดที่สะสมสิ่งใดของโลกเอาไว้ ในขณะมีร่างกาย จิตนั้นจะตกลงสู่สิ่งนั้นตามอำนาจแห่งจิตจะพาไป เช่นเดียวกับเมล็ดพันธุ์พืช ที่เก็บสะสมความอุดมสมบูรณ์ของพันธุ์มันเอาไว้ เมื่อตกลงสู่ผืนดิน ย่อมเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่ การเวียนว่ายตายเกิดจึงเกิดขึ้นตามกฎธรรมดาของโลก มนุษย์ต้องรับผิดชอบต่อชีวิต และจิตวิญญาณตนเอง อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง หวังว่าเดี๋ยวก็จะดี จงก้าวข้ามความไม่รู้ ไปสู่สิ่งที่ต้องรู้อย่างชาญฉลาด อยู่บนโลกอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า ตอบแทนโลกในขณะที่ยังมีโอกาส และเป็นแบบอย่างที่ดี ให้คนรุ่นหลังได้เห็น เราทุกคนเกิดมาเพื่อหาคำตอบให้กับตัวเอง เมื่อได้คำตอบแล้ว ก็จงใช้ชีวิตไปตามคำตอบนั้นให้ดีที่สุด ที่สุดของธรรมชาติ คือดีที่สุด ผลไม้ ดอกไม้ สวยที่สุด มีประโยชน์สูงสุด เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุด คือต้นไม้ที่แข็งแรงที่สุด จากความงดงามที่สุด สู่ความน่าเกลียดที่สุด คือเน่าเปื่อย ผุพัง แตกสลายกลายเป็นดินเหมือนที่เคยเป็นมา จากดินสู่ดิน เป็นกฎธรรมดาของธรรมชาติที่มองเห็นได้ ย่อมพิสูจน์ให้เห็นว่า จิตวิญญาณมนุษย์กินความชอบธรรม และไม่ชอบธรรม จากความว่างเปล่า สู่ความว่างเปล่าอย่างที่เคยเป็นมา เป็นธรรมดาของโลกจักรวาล ที่เรามองเห็นด้วยตาเป็นความว่างเปล่า มนุษย์ต่างจากสัตว์ ตรงที่มนุษย์มีจิตวิญญาณ มีความรู้สึกนึกคิด มีจินตนาการ อยู่ในความว่างเปล่า มีดวงจิตที่แยกออกจากร่างได้ตลอดเวลา แต่มีชีวิตร่วมกัน ราวกับเป็นหนึ่งเดียวกับกาย แต่ไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อร่างกายหยุดทำงาน จิตวิญญาณจะออกจากร่างกายไป และจะไม่สามารถทำอะไรบนโลกได้อีก มนุษย์ผู้ชาญฉลาด พ่ายแพ้อยู่สิ่งเดียวเท่านั้น คือความโง่เขลาของตนเอง ชีวิตติดกับดักที่ตัวเองวางล่อเอาไว้มายาวนานหลายพันปี และจะติดกับดักต่อไปอีกนานเท่าไหร่ ความเจริญทางด้านวัตถุ จะนำเราไปสู่หุบเหวแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณจะถูกจองจำ กักขังด้วยวัตถุสิ่งของที่เสื่อมสลายได้ สิ่งหนึ่งหมดไป สิ่งใหม่เข้ามาแทนที่ หมุนเวียนเข้ามาให้เราหลงกลความเจริญ ที่จะดึงเราออกไปจากความจริงแท้ ผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือผู้ที่สามารถชนะขีดความสามารถของตัวเอง การมองเห็นความสามารถของตัวเอง ในการเอาชนะความเคยชินเดิมๆ เป็นความสำเร็จที่ขาวสะอาด เราต้องยอมเสียสละบางอย่างเพื่อบางอย่าง การมองภาพที่ใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น ลึกขึ้น เป็นความจำเป็นสำหรับมนุษย์ทุกคน เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองในการใช้ชีวิต ความรู้จากภายนอก เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริม ให้ภารกิจง่ายขึ้นเท่านั้น แต่ไม่ใช่ทั้งหมด สิ่งที่สำคัญที่สุด คือความต้องการที่แท้จริง ถ้าเราค้นพบความต้องการที่แท้จริงของเราเจอ และบอกตัวเองได้ ชีวิตนี้จะมีแต่ความสนุกสนาน และดึงดูดสิ่งที่ต้องการเข้ามาเรื่อยๆ ค่อยๆชัดเจนขึ้น และเราก็จะค่อยๆรู้จักความต้องการของตัวเองชัดขึ้นอีก ไม่มีกฎตายตัวสำหรับความต้องการ อะไรก็ได้ที่เราต้องการจริงๆ บอกตัวเองให้ได้ และมีความเชื่ออย่างหมดใจ เราจะได้ครอบครองสิ่งนั้น เมื่อเราเชื่อและกล้าจะโบยบิน เราก็จะได้บิน คนที่เคยออกจากกฎจะรู้จักอิสรภาพที่แท้จริงว่าเป็นอย่างไร และจะไม่ยอมให้ตัวเอง กลับเข้าสู่กฎที่เหมือนกรงขังอีกต่อไป ความสำเร็จเล็กๆ จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้น คนไม่ใช่อุปสรรค ท้องฟ้า สายลม แสงแดด เม็ดฝน ก็ไม่ใช่ปัญหาหรืออุปสรรคเช่นกัน อุปสรรคที่แท้จริง คือความอ่อนแอฝ่ายจิต ความไม่รู้ ความสับสน ความไม่กล้าหาญ จงมองทุกอย่างด้วยจิตอย่างรู้ รู้ความจริงของทุกสรรพสิ่ง อย่ามองผ่านๆ เพราะจะไม่มีทางรู้ได้เลย ชีวิตต้องจริงจังมากๆ อ่อนโยนมากๆ ว่างเปล่ามากๆ โอกาสมาถึงแล้ว หมดเวลาที่จะใช้ชีวิตอย่างคนไม่รู้ต่อไป ชีวิตไม่ใช่เกม ที่เริ่มต้นใหม่ได้ทุกครั้งที่แพ้ โอกาสเรามีแค่ครั้งเดียว ต้องทำให้ดีที่สุด ทำให้สำเร็จ ไม่มีสิ่งใดเป็นตัวตนทั้งสิ้น มีแต่ของชั่วคราว ให้เราได้เรียนรู้ ฝึกฝนบนโลกใบนี้เท่านั้น โลกนี้อุดมสมบูรณ์พร้อม รอคอยทุกคนให้เข้ามาเรียนรู้ ฝึกฝน พิสูจน์ความจริง มนุษย์ที่เรียนรู้จากโลก ความจริงจะสอนให้หลุดพ้นจากเครื่องจองจำ จากความทุกข์ ความขาดแคลน กลายเป็นความสมบูรณ์พร้อม เป็นมนุษย์เหนือมนุษย์ได้ในที่สุด เสียงเรียกจาก เอส เทเรซา ถ่ายทอดเสียงโดย The Angels Mind.